สวัสดีครับ FC วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ตัวมือเร่งนะครับ Multi Function 3 หรือ MTF3 นะครับ โอเคนะครับ ก็มันก็จะมีตัวก้านนี้ก้านส้มนี้ก้านแดงนี่แล้วก็มีสวิตช์สีแดงนี่แล้วก็ปุ่มล็อกเร่งอยู่ที่นี่นะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะก่อนที่เราจะใช้เราต้องทำความรู้จักตัวนี้ก่อน ตัวนี้เอาขึ้นแปลว่าเร่งน้อย เอาลงแปลว่าเร่งเยอะ ไว้ตรงกลางก็แปลว่าเร่งกลางๆนะครับ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันจะใช้กับก้านส้มนะครับ สีส้มเดียวกันก็จะใช้เหมือนกันนะโอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เอาไว้ขึ้น เวลาเอาขึ้นเนี่ยมันจะล็อกเร่งน้อยประมาณ 20% นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ทำงานแล้วก็จะเร่งอยู่ตรงเนี้ยนิดเดียวตรงนี้เองนะครับ เวลาที่เราจะเร่งมากๆเนี่ยเราก็เอาลงสุดเลย แล้วมันก็จะเร่งแข็งมาตั้งแต่นี่เลย ก็คือตอนนี้มันทำงานตั้งแต่อย่างนี้เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ยมันเอาไว้ เร่งทันทีทันใด หมายความว่าถ้าเราเร่งทันทีทันใดเราก็กดปุ่มแดงนี่ปุ่มเดียว นะครับ มันก็จะเร่งตั้งแต่ ศูนย์ยันสูงสุดเลยถึงหมื่นรอบภายในเวลาไม่กี่วินาที นะครับ แต่ว่าไอ้ปุ่มแดงเนี่ยมันจะใช้ในลักษณะตัวเร่งเนี่ยตัวก้านเร่งเนี่ยให้อยู่ต่ำสุดนะครับ ถ้าอยู่บนปุ่มแดงจะใช้ไม่ได้ โอเคนะครับอ่ะต่อไปเราก็มาคุยเรื่องล็อกเร่งนะครับ ตัวล็อกเร่งเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวนิ้วมือขวานะครับ บีบไว้แล้วก็ใช้มือซ้ายเนี่ยกดปุ่มสีแดงไว้ มันก็จะค้างไว้อย่างนี้นะครับ แต่เวลาเราจะคลายตัวล็อกเร่งเนี่ยเราบิดตัวสีส้ม แล้วก็ปล่อยมือแค่นี้ก็หายแล้วนะครับ ก็ตัวสีแดงนี้เอาไว้ตัว เป็นตัวดับเครื่องสวิตช์นะครับ อีกนิดนึงก็การที่เราตัวล็อกเร่งเนี่ยครับเราจะใช้ส่วนใหญ่นะครับ จะใช้สำหรับตอนที่เราคาบูมันเริ่มเก่านะครับ เริ่มเก่าเริ่ม สกปรกเริ่มต้องล้างนะครับ อีกอันหนึ่งการที่ล็อกเร่งแล้วก็สตาร์ทเนี่ยนะครับที่รอบต่ำนะครับ มันทำให้การสตาร์ทเนี่ยง่ายขึ้น นะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ